ป้านาถไม่บอกก็จะไม่รู้ใช่ไหมคะ ถ้าไม่บอก ไม่บอกก็ไม่รู้นะคะอ่ะป้านาถจะมาชี้แจงนะคะ เหรียญบนนี้คือเหรียญพระเศียรเล็ก ราคาซื้อขายกันอยู่ที่ สองพัน ถึง หกพัน บาท เหรียญบนนะคะ ส่วนเหรียญล่างนี่เหรียญที่เหรียญปกติที่ทุกบ้านมีใครๆก็มีนะคะ เหรียญนี้ทุกบ้านมีใครๆก็มีราคารับซื้ออยู่ที่บาทห้าสิบสตางค์หรือหกสลึง เห็นไหมคะ สองเหรียญนี้ความแตกต่างกัน ด้านหลังป้านาก็ให้ดูแล้วเนาะ อันนี้ป้านามาให้ดูด้านหน้าอ่ะนะคะป้านาจะบอกความแตกต่างที่ชัดเจนนะคะ ทุกคนจะได้ไม่เข้าใจผิดนะคะ ด้านนี้เห็นไหมคะ พระเศียรเขาจะเล็ก อันนี้ค่ะ พระเศียรเขาจะโตกว่า เล็กกว่า โตกว่านะคะ ค่อยๆดูกันนะคะ ช้าๆนะคะ ดูไปเรื่อยๆนะคะ ท่านจะได้ไม่เข้าใจผิดนะคะ เลิกเข้าใจผิดกันสักทีนะคะ ดูตรงไหนอีก อ่ะ ดูตรงช่วงตัวหนังสือกับพระเศียร เห็นไหมคะ พระเศียรเขาเล็กใช่ไหมคะ ช่องว่างนี้จึงเหลือเยอะ เห็นไหมคะ ตัวหนังสือเขาก็ห่าง ตัวหนังสือกับพระเศียรนะคะ จะห่างกัน นี่นะคะ ส่วนพระเศียรโตเห็นไหมคะ ก็จะชิดนะคะ ช่องว่างก็จะเหลือน้อย เพราะพระเศียรเขาโตใช่ไหมคะ อันนี้ชัดเจนนะคะ คือป้านาจะพยายามชี้ให้ คือเยอะค่ะ เยอะ เยอะจุดมาก หลายจุดมาก แต่จะพยายามชี้ให้เห็นจุดเด่นที่สุด ที่ดูง่ายที่สุด ดูด้วยตาเปล่าก็รู้นะคะ อันดับแรกก็คือดูพระเศียรนะคะ เล็ก เส้นผม เส้นพระเกศาสละสลวยผิดกัน เห็นไหมคะ พระเศียรเล็ก พระเศียรปกติ พระเศียรโตอะค่ะนะคะ คาง เห็นไหมคะ คาง คาง อันนี้จะเป็นเห็นมีกรามชัดเจนนะคะ พระเศียร พระเศียรเล็กจะเป็นกรามจะขึ้นชัดเจนนะคะ ส่วน ส่วนพระเศียรปกตินะคะ ช่วงกรามจะ จะไม่ ไม่ ไม่นูน ไม่โดดเด่น ไม่เด่นค่ะ นะคะ จะไม่โดดเด่น เนี่ยค่ะ ช่วงกรามนะคะ ให้สังเกตนะคะ สังเกตพระเศียร สังเกตช่องว่างตรงนี้นะคะ พระเศียรช่องว่างตรงนี้ กราม เห็นไหมคะ กราม นะคะ คอ คอ เห็นไหมคอ คอสั้น คอยาว คอสั้น คอยาว นะคะ เด่นๆเลยคือคาง ตัวหนังสือห่าง พระเศียรเล็กใหญ่ คอสั้น คอยาว กราม ขึ้นชัดเจน แล้วก็จะมีเห็นไหมคะที่เนี่ยช่อง ช่องไฟตรงนี้ช่องนี้ก็ชิดเหมือนกัน เนี่ยค่ะ เห็นไหม อันนี้ชิดเลย เกือบติดเลยเห็นไหม ตรงนี้ห่าง แล้วดอเด็ก เห็นไหมคะ ดอเด็ก คือ คือพระเศียรเล็กอะค่ะ พระเศียรเล็กเหมือนกับเราเขียนหนังสือแล้วเราเหลาดินสอคมๆ ปลายแหลมๆ ปลายดินสอแหลมๆเขียนหนังสือของผมเส้นเขาก็เล็กนะคะเส้นเส้นเส้นหมายถึงเส้นตัวหนังสืออะค่ะ สละสลวยเส้นเล็กค่ะเพรียวนะคะส่วนพระเศียรโตนะคะ เส้นเขาจะทึบๆเส้นจะเหมือนปลายดินสอทู่ ค่ะเส้นเขาจะหนา เหมือนปลายดินสอทู่ เนี่ยค่ะ ชัดเจนนะคะเนี่ย ทุกสิ่งอย่างนะคะ พระเศียรเล็กเส้นพระเกศาจะชัดสละสลวย อุปมาอุปไมยได้ว่า พระเศียรเล็กเปรียบเสมือน เราเหลาดินสอคมๆ ทุกสิ่งอย่างจะแบบสละสลวย เส้นเล็กๆนะคะอย่างพระเศียรปกติเหมือนเหมือนเราใช้ดินสอมานานปลายดินสอจะทู่เห็นไหมคะทุกสิ่งอย่างจะไม่ชัด ตัวหนังสือจะเส้นหนา เนี่ย อธิบายอย่างนี้นะคะชัดเจนนะคะทุกคน อย่าเข้าใจผิดนะคะพระเศียรเล็กกับพระเศียรปกตินะคะอันนี้คือทั่วไปที่มีสตังค์ทอนแต่อันนี้ก็จะจะปนอยู่ในระบบนะคะแต่เขาน้อยค่ะน้อยมากเขาน้อยราคาเขาถึงสูงค่ะจึงมีการซื้อขายกันราคาแพงนะคะทุกคน เนี่ยนะคะหลังวัดเหมือนกันนะคะอย่าเข้าใจผิดนะคะป้านาป้านาพยายามอธิบายนะคะเพื่อที่จะ ป้องกันการเข้าใจผิดค่ะ ป้านาไม่ได้ทักทายใครขออภัยนะคะเพราะป้านาดูดูเหรียญอยากจะอธิบายให้ทุกคนเข้าใจ ชัดๆนะคะเพื่อที่จะได้ไม่เสียอรรถรสในการรับชมป้านามาสวัสดี กันต่อนะคะมีใครมาทักทายสวัสดีค่ะคุณจรัญแฟนพันธ์แท้นะคะแฟนตัวยง ค่ะสวัสดีค่ะคุณ โจ คุณจรัญคุณ คุณพรธนันพลเหรอ พรหรือกรเนาะป้านาก็อ่านไม่ออกขออภัยนะคะ น่าจะเป็นพรธนันพลเนาะสวัสดีค่ะเขาเขาบอกว่าสวัสดีครับนะคะคุณจรัญถามว่าตอนนี้ ช้างสามเสียนหนึ่งสลึงอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ รับซื้ออยู่ที่แปดสิบบาทค่ะ หนึ่งสลึงรอหกนะคะคุณจรัญหนึ่งสลึงรอหกป้านารับซื้อเหรียญละแปดสิบบาท หนึ่งสลึงรอหกนะคะเหรียญสลึงรัชกาลที่หกรับซื้อเหรียญละแปดสิบบาทค่ะ เดี๋ยวทักไลน์คุยกันอีกทีหนึ่งนะคะคุณ คุณภาษาอังกฤษนะคะ สวัสดีครับ ค่ะ สวัสดีครับป้านาอ่านชื่อไม่ออกค่ะป้านาพยายามสะกดจะอ่านก็จะผิดนะคะ หลวงตาสมัย หลวงตาสมัย ขอถามครับ เหรียญสิบหน้าหลังตรงกัน เหรียญสิบหน้าหลังตรงกัน แต่ด้านด้านด้านหน้าไม่มีตัวหนังสือเลย มีไหมครับ ไม่มีตอบเลย ไม่ต้องไม่ต้องหาไม่ต้องสงสัยคือตอบเลยว่าไม่มีเพราะป้านาไม่ได้เล่นเหรียญแปลก หลวงตาถ้าเป็นใช้คำว่าหลวงตาป้านาต้องกล่าวคำว่านมัสการเจ้าค่ะหลวงตาที่ถามมานะคะป้านาไม่มีไม่มีเหรียญแปลกนะคะป้านาไม่ได้เล่นเหรียญตลกเหรียญแปลกนะคะ เหรียญที่เล่นส่วนมากจะเป็นเหรียญพศเหรียญหมุนเวียนเน้นๆแค่